สวัสดีครับพบกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม มาเจอเจอกันในยามเย็นๆอย่างนี้ด้วยนะครับกับช่อง YouTube บ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่ที่แปลงนาเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่แปลงนา เหมือนเดิมนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับทุกพื้นที่เมื่อคืนนะที่สวนได้ฝนตกมา หน่อยนะครับผมได้ตกมาก็พอได้พอได้น้ำอยู่นะครับผมที่จะเขาเรียกว่า จะได้ ซ่อมปุ๋ยนะลงปุ๋ยอีกรอบนะครับผมเพราะบางจุดก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับผมและบางจุดเราก็ มาสำรวจต้นข้าวดูด้วยนะครับผมเพราะ ข้าวบางจุดอย่างแปลงบางแปลงก็เริ่มข้าวเริ่ม แตกกอเริ่มตัวกลมนะลำต้นกลมนะครับผม ก็มาสำรวจดูตรงไหนที่ มัน แตกกอกลมแล้วก็เราก็จะไม่หว่านปุ๋ยตัวไหนที่มันไม่ค่อยนี่หน่อยเราก็จะมาเอาซ้ำๆสักหน่อยนะครับผม ครับนะ อย่างแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็ ก็แตกกอดีนะครับจากที่หลายท่านเคยดูคลิปที่คลิปที่ผ่านมาก็จะเป็น เขาเรียกว่าตัดแล้วก็แทบจะไม่มีต้นข้าวเลยนะครับผมนี่เราตัดไปแล้วแล้วก็ข้าวก็เริ่ม แตกกอดีขึ้นมา พอเห็นต้นข้าวหน่อยนะครับผม เนี่ยผลข้อดีของการตัด ต้นข้าวตัดใบข้าวนะครับผมก็ ทำลายวัชวัชพืชที่มันขึ้นแซมมา จากคลิปแรกๆนะครับที่หลายท่านดูแล้วก็มันก็จะเป็น แบบแทบจะไม่เห็นต้นข้าวเลยครับอันนี้ก็บำรุงเอานะครับแต่กอใหญ่มากนะครับผมนี่ก็ อย่างไม่ได้ลงปุ๋ยนะครับก็ดูต้องเช็คดูลำต้นต้นข้าวก่อนนะครับเพราะต้นข้าวรู้สึกว่า ข้าวเริ่ม จะ แตก ทำเป็นเขาเรียกว่าเริ่ม จะ แสดงปฏิกิริยาเริ่มแต่งตัวเนาะ ครับผมแล้วก็มาดูแปลงนี้แปลงนี้ด้วยนะครับแปลงนี้ก็จะเป็น แปลงบนนะครับผมมันก็จะเป็นที่ดอนหน่อยนะครับผมนี่ก็ ลงปุ๋ยไปรอบนึงนะครับผมแต่รอบข้างๆนี่ ไม่ได้ลงต้นมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเพราะน้ำมัน อย่างเนี่ยน้ำมันไม่ยังไม่ถึงเลยครับผมรอยถ่ายปีนี้คือ ผิดพลาดไปทุกอย่างเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็มาพร้อมกับมามืดอีกแล้วนะครับผมลองดูว่าวันนี้ จะพอได้ ฝนอีกรอบไหมถ้าได้อีกรอบหนึ่งก็ เราจะได้ไม่ต้องสูบน้ำเข้ามานะครับผมก็ภาวนาถ้ามาทางนี้ทางทิศตะวันตกนี่ส่วนมากจะได้น้ำนะครับผม อ่าทางทิศตะวันตกถ้ามาจากฝั่งนี้ทางทิศ ใต้ก็ อย่าหวังครับเพราะมันจะตกอยู่ในเมืองนะครับ <laughs> แล้วก็มาดูกันเนาะมาสำรวจ แปลงนากันแล้วก็วันนี้ก็จะมาลงอันนี้ด้วยนะครับ จะมาปลูกขนุน ในขอบสระ นะครับสระขุด แบบโบราณนะครับเพราะที่หลายท่านได้ดูคลิปของบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มไปแล้วก็ ก็จะเห็นว่าที่ ผมขุดด้วยมือเนาะ อันนี้ก็สภาพแปลงนานะครับผมที่เรามาเช็คดูกันวันนี้เช็คระดับน้ำฝนตกมาเมื่อคืนนะครับผม แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาดูนี่ <laughs> ก็จะมาปลูกกันนี้กันนะครับผมมาลง อันนี้ก็เมื่อวานก็ปลูกพวกแตงพวก ฟักพวกอะไรลงไปแล้วนะครับผมก็ ไม่ได้ ทำคลิปให้ดูกันนะครับผม อันนี้ก็ที่ขุดขุดปลูกไปอันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับผมพอดี ตากับยายเขาเอาทุเรียนมาให้ <laughs> ก็ ลองปลูกดูครับผมก็ มาสองต้นอีกต้นหนึ่งก็ทำท่าจะแย่แต่ต้นนี้ก็จะมาต้นที่มาสมบูรณ์นะครับ ต้นทุเรียนก็จะซื้อในราคาถูกๆครับเขาเรียกว่า ต้น ยอดหักนะครับเขาเรียกว่าถ้าเป็นใน พ่อค้าแม่ขายเขาขายต้นทุเรียนเขาเรียกว่าต้นยอดหักต้นยอดหักนี่เขาจะขายถูกๆครับต้นทุเรียนถ้าต้นเขาเรียกว่าต้นไม่สมบูรณ์ต้นยอดหัก ต้นที่สูงประมาณสัก สามสิบเซนสี่สิบเซนนี่ก็จะอยู่สักห้าสิบบาทเนี่ยครับผมแต่ต้นยอดหักถ้าสูงเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเซนนี่เขาก็จะขายอยู่ประมาณที่ต้นละแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยครับผมก็ ปลูก สองต้นนะครับผมต้นหนึ่งก็ โน่นนะครับผมก็ <laughs> ทำท่าจะไม่รอด วันนี้เราจะมาปลูกขนุนกันนะครับผม พอดี หัวแต่ไปอุดถังน้ำนะครับก็เราก็จะมานี่ขุดกระจอบก็ หักนะครับก็เรียกว่า เล่นสักจอบหักเลยเดี๋ยวเราจะมา ลง ต้นขนุนกันนะครับก็จะมีต้นขนุนมีต้นลำไยนะครับผมพอดี เพื่อน ที่เป็นทนายนะเรียนมาด้วยกันเป็นทนายก็ เอามาฝากด้วยนะครับก็มี ลูก อ่า อ่าลูก ต้นไม้ยังไม่ปลูกนะเมล็ดเขาเรียกว่าเมล็ดเนาะยังไม่ได้เพาะเลยครับเพราะยังไม่มีเวลาช่วงนี้หมดแต่ยุ่งกับ การสูบน้ำเข้านานะครับผมก็เพิ่งได้น้ำมาเมื่อคืนนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราก็มาลงอันนี้กันอันนี้จะมาปลูก ขนุนกันครับมาลงขนุนกันเมื่อวานก็ได้ลงไอ้นั้นไปเรียบร้อยแล้วครับลงพวกผักพวกนี้เป็นพวกฟักพวกแตงพวกเนี้ยนะครับผม พวกฟักทองอย่างเงี้ยนะครับ ครับนี่เราก็มาลงต้นที่สองนะครับ เอ๊ะเวลาทานว่าทำไมมาปลูกในจุดๆนี้ที่เป็นเนินๆ อันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าที่ปลวกขึ้นนะครับ ผมที่ปลวกขึ้นแล้วปลวกไม่อยู่แล้วครับ ผมนี่ก็มันก็จะเป็นดินที่จะสมบูรณ์มากกว่านะครับ ผมก็จะเลือกเอา เคยเลือกเอาตรงปลูกตรงที่มันเป็นเขาเรียกว่าดิน ดินจอมปลวกอะครับ เป็นเอ่อเป็นที่เนินเนินเนินขึ้นอย่างนี้เป็นจุดเป็นจุดนี่คือคือเป็นดินจอมปลวกนะครับ ผมอย่างต้นทุเรียน ตรงผมขึ้นเอ้ยลงตรงต้นทุเรียนนะครับเป็นเขาเรียกว่าดินจอมปลวกนะครับ ผมก็ลองดู อ่าเขาบอกว่าอย่างดินจอมปลวกนี่คือถ้า บางคนได้ดูนะครับเขาจะทำเอา ทำเป็นในนี้ครับทำเป็น อ่า เขาเรียกว่าน้ำจุลินทรีย์จอมปลวกนะครับหรือน้ำหมักจอมปลวกนะครับผม ถ้าหลายท่านได้ดูในเกี่ยวกับที่เขาทำพวก น้ำหมักน้ำอะไรนะครับเขาก็จะเอาจอมปลวกเนี่ยนะครับไปทำเป็นน้ำหมักหรือน้ำจุลินทรีย์พวกนี้นะครับผม ผมก็เลย ลองปลูกดูนะครับกับตรงเนี้ย ตรง ดินจอมปลวกดูที่ว่ามัน ถ้าเขาเอาไปทำอย่างนั้นได้ก็เราก็น่าจะปลูกอะไรน่าจะดีน่าจะงามนะครับผม ครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไปด้วยนะครับผมกับบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มวันนี้เราก็ มา ดูสภาพน้ำหลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับผมแล้วก็ มาลง ผัก ลงปลูกต้นไม้นะครับผมเมื่อวานลงก็ปลูก ประเภทผักไปแล้วเนาะวันนี้ก็ปลูก อ่าประเภท ก็เรียก พืชผลเนาะประเภทมีผลมี พวก ก็จะมีลงต้นลำไย เหลืออย่างไม่ได้ลงเนาะลำไยสามต้น สี่ต้นที่เพื่อนเอามาฝากนะครับวันนี้ก็ลงต้นขนุนนะครับผมก็เวลามันมืดก่อนเนาะนี่ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผมกับยามเย็นๆอย่างนี้ด้วยกับบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม ก็ได้ช่วงเวลาว่างๆช่วงเย็นๆหลังเลิกงานนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไร มาฝากมาให้ชมกันยังไงก็คอยติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ต้องลาไปก่อนกับคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับกับบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม กับบรรยากาศยามท้องทุ่งเสียงกบเสียงเขียดร้อง ในยามเย็นๆอย่างนี้ด้วยนะครับบ้านสวนพ่อพอเพียงสุภาพฟาร์มคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ